ในคลิปนี้เราจะเรียงลำดับความแรงตาม CPU กันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทั้ง 6 รุ่นก็อยู่ในงบราคา 25,000 บาท มันสามารถทำงานได้ดี เล่นเกมก็เยี่ยม หรือว่าคุณผู้ชมจะนำมันไปแต่งภาพ หรือว่าตัดต่อวิดีโอก็ยังโอเคนะครับ และในงบ 25,000 บาทเนี่ย เราสามารถเลือกซื้อโน้ตบุ๊กตัวไหนได้บ้างล่ะ กับ 6 โน้ตบุ๊กที่เราคัดมาแล้ว ว่าในงบ 25,000 บาท เลือกตัวไหนคุ้มค่าที่สุด เราพยายามจะทำให้มันกระชับที่สุดนะครับ กับการแนะนำโน้ตบุ๊กทั้ง 6 รุ่น ไปรับชมกันได้เลย ตัวแรกนะครับก็คือ Acer Nitro ที่มาในรหัส AN515-43-R3K4 ชื่อมันจะจำยากไปสักหน่อยนะครับ แต่เราก็จะทิ้งชื่อไว้ให้ทั้งหมดทุกตัวที่ใต้ช่อง description นะครับคุณผู้ชม ไปดูรายละเอียดของเจ้า Acer ตัวนี้กันดีกว่า Acer ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับจอ IPS ที่เป็น Full HD ที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้ว และจอนะครับมีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ซึ่งก็ถือว่า refresh rate ดีเยี่ยมเลยนะครับเนี่ย และ Acer Nitro ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ CPU อย่าง AMD Ryzen ซึ่งเป็น Ryzen 7 ที่มาในรหัส 3750H มีความเร็วอยู่ที่ 2.3 GHz ที่อัพสูงสุดได้ถึง 4.0 GHz เลยนะครับคุณผู้ชม โดยจะมีแรมมาให้ที่ 8 GB และหน่วยความจำที่เป็นแบบ SSD อยู่ที่ 512 GB และมาพร้อมกับการ์ดจอตัวแรงอย่าง Radeon หรือ Radeon RX 560 อีกทั้งตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Windows 10 ที่เป็น Home Edition แล้วคุณผู้ชมนะครับคิดว่าตัวนี้แรงหรือเปล่า จากการที่ผมดูนะครับแล้วก็เทียบสเปคมาแล้วคร่าวๆ ผมว่าตัวนี้ถือว่าไม่ห่างจากตัวหลังๆที่เรากำลังจะบอกเลยนะครับ เพราะว่าทุกรุ่นที่เราเลือกมา CPU มันก็จะใกล้เคียงกันเกือบหมดเลยนะครับคุณผู้ชม แต่มันจะต่างกันที่ยี่ห้อและก็ CPU นะครับ ซึ่งในส่วนของราคาของเจ้า Nitro ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 20,000 บาทไปจนถึง 25,000 บาทก็ไปชมตัวที่ 2 กันต่อเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ MSI Alpha 15 ที่มาในรหัส A3DD-014TH ไปดูสเปคคร่าวๆของเจ้า Alpha ตัวนี้กันดีกว่า เจ้า Alpha ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU Ryzen ที่มาในรหัส 3750H ที่มีความแรงของ CPU อยู่ที่ 2.3 GHz และมาพร้อมกับกราฟิกการ์ดอย่าง Radeon RX 5500M ที่มีแรมถึง 4 GB และเป็นแบบ GDDR6 นะครับคุณผู้ชม โดยหน้าจอจะมีขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้ว ที่เป็นแบบ IPS ที่มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz และมาพร้อมกับแรมที่ 8 GB โดยฮาร์ดดิสก์จะมากับ M2 ที่มีความจุอยู่ที่ 512 GB โดยเราจะเทียบกับตัวแรกเลยนะครับสำหรับตัวที่ 2 นี้ ซึ่งตัวแรกและตัวที่ 2 นี้นะครับ CPU ก็จะไม่ต่างกันเลย เพราะว่าจะเป็น Ryzen 7 ด้วยกันทั้งคู่ แต่มันจะต่างกันตรงส่วนของ GPU หรือว่ากราฟิกการ์ดนั่นแหละครับคุณผู้ชม และก็อัตรา refresh rate ของหน้าจอ ซึ่งถ้าคุณชอบอัตรา refresh rate สูงๆนะครับผมแนะนำตัวแรกที่เป็น Acer Nitro แต่ถ้าคุณชอบเหมือนผมนั่นก็คือแบรนด์ MSI และได้โลโก้ที่เป็นเจ้านกเขียวหรือว่าเจ้านกฟีนิกซ์สีเขียวนั่นแหละครับผมแนะนำ MSI ตัวนี้นะครับเพราะว่าสเปคไม่ต่างกันมาก และราคาก็ไม่ต่างกันมากเช่นกันนะครับโดยเจ้า MSI Alpha 15 นี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 22,000 บาทไปจนถึง 25,000 บาท ซึ่งทำไมเราถึงจัดให้ตัวนี้อยู่ในอันดับที่ 2 นั่นแหละครับ เป็นเพราะความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ เนื่องจากผมชอบแบรนด์ MSI นะครับคุณผู้ชม แล้วก็มาถึงโน้ตบุ๊กตัวแรงตัวที่ 3 แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กจากแบรนด์ Dell หรือ Dell Inspiron หรือที่เราเรียกง่ายๆก็คือ Dell G5 นั่นแหละครับคุณผู้ชม ที่จะมาในรหัสอะไรนั้น คุณผู้ชมดูใต้คลิปนะครับ เพราะว่ารหัสนั้นมันยาวเอามากๆ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่าครับ และเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังว่าทำไมเราถึงจัดมันอยู่ที่อันดับที่ 3 โดย Dell G5 ตัวนี้มีการดีไซน์เครื่องที่คล้ายๆกับโน้ตบุ๊กของทาง Lenovo นั่นก็คือตัว Gaming หรือตัว Legion นั่นแหละครับคุณผู้ชม โดยที่มันมีขอบจอที่ค่อนข้างบางเลยนะครับตัวนี้ เจ้า G5 มากับหน้าจอที่มีขนาด 15.6 นิ้ว และ CPU อย่าง Intel Core i5 ที่มาในรหัส 9300H ที่มีความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz และอัพสูงสุดได้ที่ 4.1 GHz นะครับคุณผู้ชม และตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับแรมที่ 8 GB ที่เป็นแบบ DDR4 ที่มีความเร็วเฮิร์ตซ์อยู่ที่ 2,266 เมกะเฮิรตซ์และมาพร้อมกับ SSD ที่ 128 GB บวกด้วยฮาร์ดดิสก์ที่ 1 TB ที่มีความเร็วรอบของฮาร์ดดิสก์อยู่ที่ 5,400 รอบ โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับการ์ดจอ GeForce GTX 1650 ทำไมผมถึงจัดให้ตัวนี้อยู่ในอันดับที่ 3 นะครับคุณผู้ชม ก็เพราะว่า CPU นั่นแหละครับ CPU ที่เป็น i5 ตัวนี้จะแรงกว่า Ryzen 7 ตัวนั้นอยู่นิดนึงนะครับคุณผู้ชม และอีกอย่างเรื่องการ์ดจอของนั่นก็จะแรงกว่าทาง AMD อยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมมันถึงอยู่ในอันดับที่ 3 เพราะว่าผมชอบ Dell นะครับคุณผู้ชม มันก็ไม่ค่อยต่างจาก MSI ตัวตะกี้หรอกนะครับ เพราะว่าด้านของ service ถ้าเป็นการเคลมของ Dell นั้นจะดีเอามากๆเลยนะครับ ผมถึงจัดให้ Dell ตัวนี้อยู่ในอันดับที่ 3 แล้วก็มาดูในส่วนของราคากันดีกว่าครับ ราคาของ Dell Inspiron G5 ก็จะอยู่ที่ 22,000 บาท ไปจนถึง 25,000 บาทนะครับคุณผู้ชม แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นโน้ตบุ๊กจากทางค่าย Lenovo นั่นก็คือตัว gaming ของ Lenovo เขา หรือที่เราเรียกกันว่า Lenovo Legion ที่เป็นตระกูล Y หรือ Legion Y540 ที่มาในรหัสที่ยาวมากๆ รหัสนั้นดูกันที่ใต้คลิปเอาเองละกัน ไปดูสเปคของตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเจ้า Legion Legion มาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Core i5 ที่มาในรหัส 9300HF ที่มีความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz และอัพสูงสุดได้ที่ 4.1 GHz โดยมาพร้อมกับกราฟิกการ์ดอย่าง NVIDIA GeForce GTX 1650 และก็มากับหน้าจอที่ 15.6 นิ้ว โดยหน้าจอเป็นแบบ IPS ที่มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz และมาพร้อมกับแรมที่ 8 GB ส่วนฮาร์ดดิสก์นั้นก็เป็นแบบ M2 ที่มีความจุอยู่ที่ 512 GB โดยราคาของมันอยู่ที่ 21,500 บาท ไปจนถึง 24,000 บาท และเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้มันอยู่ในอันดับที่ 4 แทนที่อันดับที่ 4 นั้นจะเป็นยี่ห้อ Dell เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ไงครับคุณผู้ชม ยี่ห้อ Dell ฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็น SSD บวกด้วยฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบฮาร์ดดิสก์ปกติ ส่วน Lenovo Legion Y540 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมฮาร์ดดิสก์มันจะเป็นแบบ M2 นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับ M2 มันก็จะทำงานได้เร็วกว่าแบบ SSD ปกติอยู่แล้ว เราก็เลยจัดให้เจ้า Legion ตัวนี้อยู่ในอันดับที่ 4 ของเรา แต่ว่าเรื่องประสิทธิภาพของ CPU นะครับทางตัว Dell นั้นจะดีกว่านะครับคุณผู้ชม ซึ่งอันดับที่ 3 กับอันดับที่ 4 ของเรา เอาจริงๆ สเปคจะต่างกันไม่มากนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะชอบยี่ห้อ Dell หรือว่ายี่ห้อ Lenovo หรือเจ้า Legion ตัวนี้ ผมจะสรุปอันดับที่ 3 กับอันดับที่ 4 เลยนะครับ ตัวผมเองนะครับ ถ้าจะเลือกซื้อ 3 กับ 4 ผมจะเลือกซื้อ Dell ครับ เพราะว่า Dell มี support ที่ดีกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผมเลือก Lenovo Legion ครับทำไมผมถึงเลือก Legion ล่ะครับคุณผู้ชม เพราะเอาจริงๆ ถ้าซื้อตามร้านนะครับ เราจะได้ราคา Lenovo Legion ที่ถูกกว่า ซึ่งทั้งดีไซน์ของ Dell G5 กับ Legion ตัวนี้มันก็ช่างคล้ายกันมากเลยนะครับคุณผู้ชม และก็มาดูโน้ตบุ๊กตัวที่ 5 ของเรา นั่นก็คือ ASUS ROG หรือว่า ROG Strix ของเรานั่นเอง ซึ่งมาในรหัส G531GT-AL096P โดยข้อมูลทั่วไปของเจ้า ROG ตัวนี้ก็จะมากับหน้าจอที่ 15.6 นิ้ว ที่เป็นแบบ Full HD IPS ที่มีอัตรา refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ 120 Hz และเจ้า ROG ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม มาพร้อมกับ CPU อย่าง Intel Core i5 ที่มาในรหัส 9300H และยังมาพร้อมกับ M2 ด้วยนะครับ ที่มีความจุอยู่ที่ 512 GB โดยเจ้า ROG ตัวนี้ฟังดีๆนะครับ ตัวนี้เขาให้แรมมาถึง 16 GB ซึ่งเป็นแบบ 2 สล็อตนะครับ ที่เป็นแบบ 8 GB นั่นก็คือ 8 GB 2 ตัวนั่นแหละครับคุณผู้ชม โดยตัวนี้จะใช้ GPU หรือว่ากราฟิกการ์ดที่เป็นของทาง NVIDIA GeForce นะครับ โดยจะเป็นรุ่น GTX 1650 ที่มีแรมใน GPU อยู่ที่ 4 GB โดยราคาจำหน่ายของตัวนี้นะครับคุณผู้ชม มันจะอยู่ที่ 24,000 บาท ไปจนถึง 25,000 บาทกลางๆ และเหตุผลว่าทำไมเราถึงจัดให้ ROG ตัวนี้อยู่ในอันดับที่ 5 แทนที่จะเป็น 4 ตัวแรกที่เราเคยกล่าวมาแล้วเพราะเรื่องของแรมนั่นแหละครับ ตัวนี้ให้แรมมาถึง 16 GB ถึงอัตรา refresh rate ของหน้าจอมันจะน้อยไปหน่อยก็ตาม แต่ว่าถ้าเราซื้อตัวนี้เราจะประหยัดค่าแรมไปได้อีก 8 GB เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ยังบอกไม่หมดนะครับกับเจ้า ROG มันเป็นตัวที่ดีไซน์ที่ค่อนข้างสวย และอย่างก็เป็นตัว gaming ปุ่มคีย์บอร์ดของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวจริงนี่สวยเอามากๆเลยนะครับ และตัวสุดท้ายของเราก็เป็นทางค่าย Lenovo นั่นก็คือ Lenovo IdeaPad L340 ที่มาในรหัสที่ค่อนข้างยาว ดูรหัสได้ที่ใต้ช่อง description เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยมันจะมาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้ว ที่เป็นแบบ IPS Full HD นะครับคุณผู้ชม และมันยังขับเคลื่อนด้วย CPU อย่าง Intel Core i7 ที่มาในรหัส 9750H ที่มีความเร็วอยู่ที่ 2.6 GHz และอัพสูงสุดได้ที่ 4.5 GHz แรงใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม และส่วนต่อไปที่จะไม่พูดถึงคงเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือกราฟิกการ์ดที่มาพร้อมกับ NVIDIA GTX 1650 ขอบอกเลยนะครับว่าเจ้ารุ่น 1650 เนี่ยที่เราพูดมาแล้วก็จะมีหลายตัวที่ใช้รุ่นนี้นะครับถ้าเป็นฝั่งของ IdeaPad ตัวนี้ผมว่ามันจัดมาเต็มมากๆเลยนะครับตัวนี้และมันจะมาพร้อมกับแรมที่ 8 GB และฮาร์ดดิสก์แบบ M2 ที่มีความจุอยู่ที่ 512 GB นะครับคุณผู้ชมโดยราคาของตัวนี้ถ้าเราหาดีๆนะครับในเว็บไซต์หรือว่าในร้านค้าออนไลน์เนี่ยราคาต่ำสุดมันจะอยู่ที่ 21,000 บาทไปจนถึง 25,000 บาทนะครับคุณผู้ชมซึ่งจะให้เราเทียบกับเมื่อ 5 ตัวแรกที่เราพูดมาทั้งหมดนะครับแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างถูกนะครับแถมสเปคมันก็ดีด้วยและอย่างทำไมมันถึงอยู่ในอันดับสุดท้ายหรือในอันดับที่ 6 ของเราซึ่งอันดับที่ 6 เราจัดให้มันเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องของ CPU นั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็น Core i7 และใน CPU i7 ตัวนี้นะครับเมื่อเราเทียบในทั้ง 5 รุ่นที่เราพูดมาแล้วตัวนี้มันก็แรงที่สุดนะครับและเมื่อถ้าเราเอาตัวที่ 6 เทียบกับตัวที่ 5 แล้วผมจะฟันธงให้เลยนะครับว่าตัวที่ 6 เทียบกับตัวที่ 5 นั่นก็คือ Lenovo IdeaPad เทียบกับ ASUS ROG Strix ถ้าจะให้ผมเลือกซื้อ 2 ตัวนี้ผมคงจะต้องเลือกซื้อ ASUS ROG Strix ละครับคุณผู้ชมเพราะจะให้พูดง่ายๆเลยถึง CPU มันจะเป็น Core i5 ก็เถอะแต่มันให้แรมมาถึง 16 จิกนะครับที่ผมบอกว่าผมเลือก ROG เพราะว่าผมชอบการดีไซน์ของมันเกือบจะล้วนๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจะให้เลือกถึงความคุ้มค่าแล้วคงจะต้องเป็นตัวที่ 6 นั่นแหละครับเพราะว่า CPU มันก็แรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเป็น Core i7 และก็ราคามันก็ถูกกว่ามากเลยนะครับคุณผู้ชมโดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับในโน้ตบุ๊กทั้ง 6 ตัวนี้คุณผู้ชมควรจะเลือกตัวไหนดีล่ะครับเราตัดสินให้ง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมดูว่าคุณชอบแบรนด์ไหนคุณผู้ชมอยากได้ CPU ของค่ายไหนแล้วคุณผู้ชมชอบการดีไซน์เครื่องในแบบไหนคุณจะตัดสินได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าเลือกจากการที่ผมบอกมาใน 3 ส่วนเมื่อสักครู่โดยก่อนจะจบคลิปนะครับผมจะขอฟันธงอีกครั้งหนึ่งถ้าในงบ 25,000 บาทตัวที่ผมเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ Lenovo IdeaPad L340 ครับถ้าเราไม่เอา Lenovo IdeaPad ตัวที่ผมเลือกมาอันดับ 2 ก็คือ MSI Alpha 15 A3DD และตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับผมจะเลือกที่ความคุ้มค่าในส่วนของแรมนั่นก็คือ ASUS ROG Strix ที่ให้แรมมาถึง 16 GB นะครับคุณผู้ชมแล้วในส่วนท้ายนี้นะครับผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมที่ซื้อโน้ตบุ๊กที่มีแรมที่ 8 GB ไปแล้วไปเพิ่มให้มันเป็น 16 GB นะครับเพราะเมื่อเราเพิ่มแรมไปแล้วมันก็จะทำงานได้ลื่นกว่าอย่างเห็นได้ชัด